สวัสดีค่ะนักเรียนมาพบกับวิชาวิทยาศาสตร์กันอีกครั้งนะคะ หลังจากที่เราได้เรียนรู้วิธีการหาแรงลัพธ์โดยการเขียนเวกเตอร์ไปแล้ว วันนี้จะเป็นการหาแรงลัพธ์โดยใช้วิธีการคำนวณนะคะ ซึ่งเนื่องจากการหาเวกเตอร์ลัพธ์โดยวิธีการวาดรูปนั้น ให้ผลลัพธ์ที่ไม่แม่นยำเท่าที่ควรนะคะ ซึ่งจะได้ผลเพียงแต่คร่าวๆเท่านั้น เพราะการลากความยาวหรือทิศทางของลูกศรแทนเวกเตอร์อาจคลาดเคลื่อนได้นะคะ ซึ่งผลของเวกเตอร์ลัพธ์ก็จะคลาดเคลื่อนไปด้วย ฉะนั้นวิธีการหาแรงลัพธ์โดยวิธีการคำนวณจะให้ความแม่นยำมากกว่าค่ะ การหาเวกเตอร์ลัพธ์โดยวิธีการคำนวณนะคะ จะแบ่งออกเป็น 3 ลักษณะดังนี้นะคะ ลักษณะแรกก็คือ เมื่อเวกเตอร์ที่กระทำต่อวัตถุมีทิศทางไปในทิศทางเดียวกันค่ะ ซึ่งวิธีนี้นะคะ จะได้ขนาดของเวกเตอร์ลัพธ์จากการนำขนาดของเวกเตอร์ย่อยต่างๆ มารวมกัน และทิศทางของเวกเตอร์ลัพธ์จะต้องไปในทิศทางเดียวกันกับเวกเตอร์ย่อยที่นำมารวมกันนะคะ ยกตัวอย่างเช่น นักเรียน 2 คนช่วยกันดึงกล่องด้วยแรง 20 นิวตัน และ 30 นิวตัน จะได้แรงลัพธ์เป็นดังนี้ จากโจทย์นะคะ จะมีกล่อง 1 ใบ จากนั้นนักเรียนคนแรกนะคะ ออกแรงดึงไปที่ 20 นิวตัน และนักเรียนคนที่ 2 มาช่วยดึงอีกครั้งหนึ่ง โดยออกแรงเป็น 30 นิวตัน จากโจทย์นะคะ เราสามารถหาแรงย่อยได้จากแรงย่อยแรกนะคะ ก็คือออกแรงดึงที่ 20 นิวตัน มีทิศไปทางขวา และแรงย่อยที่ 2 นะคะ ออกแรง 30 นิวตัน มีทิศไปทางขวาเช่นเดียวกัน จากความรู้ที่เราเรียนไปในคลิปแรกนะคะ การเขียนแรงลัพธ์เราจะเขียนสัญลักษณ์ได้เป็นตัว F แล้วก็มีลูกศรครึ่งเดียวอยู่ข้างบนนะคะ เราจึงสามารถหาได้จากแรงลัพธ์หรือ F เท่ากับ F1 บวกด้วย F2 นะคะ ก็จะได้เท่ากับแรงลัพธ์เท่ากับ 20 ก็คือ F1 บวก 30 ก็คือ F2 ทำให้ได้แรงลัพธ์เท่ากับ 50 นิวตัน ดังนั้นแรงลัพธ์จะมีขนาด 50 นิวตัน และมีทิศไปทางขวาค่ะ คราวนี้เราลองมาดูตัวอย่างที่ 2 กันนะคะ เจมออกแรงผลักก้อนหินด้วยแรง 150 นิวตัน แต่ก้อนหินยังไม่เคลื่อนที่นะคะ ก๊อฟจึงออกแรงผลักช่วยอีก 30 นิวตัน และต่อออกแรงดึงช่วยอีก 70 นิวตัน ก้อนหินจึงเคลื่อนที่ อยากทราบว่าทั้ง 3 คนนี้นะคะ ออกแรงทั้งหมดกี่นิวตัน จากโจทย์นะคะจะมีก้อนหิน 1 ก้อน จากนั้นเจมก็มาออกแรงผลักทั้งหมด 150 นิวตัน ซึ่งครูจะให้เป็น F1 นะคะ ก็คือคนแรก จากนั้น กอล์ฟก็มาช่วยอีก1แรง ซึ่งกอล์ฟออกแรงไป 30 นิวตัน ครูจะเขียนแรงย่อยได้เป็น F2 นะคะ และต่อก็มาช่วยดึงอีกโดยออกแรงไปทั้งหมด 70 นิวตัน ซึ่งครูก็จะให้เป็น F3 นะคะ ซึ่งจากโจทย์นักเรียนจะเห็นว่าทั้ง 3 คนจะออกแรงดึงและแรงผลักไปในทิศทางเดียวกัน ซึ่งก็คือทางขวานั่นเองนะคะ เราสามารถนำแรงย่อยทั้งหมดมาหาโดยวิธีการบวก ซึ่งก็จะได้ F หรือแรงลัพธ์เท่ากับ F1 หรือแรงลัพธ์แรงย่อยที่ 1 บวก F2 คือแรงย่อยที่ 2 แล้วก็บวก F3 คือแรงย่อยที่ 3 ฉะนั้นแรงลัพธ์จึงมีค่าเท่ากับ F1 ก็คือ 150 บวก F2 ก็คือ 30 บวก F3 ก็คือ 70 ฉะนั้นแรงลัพธ์ทั้งหมดจะมีค่าเท่ากับ 250 นิวตัน ดังนั้นแรงลัพธ์มีขนาด 250 นิวตัน และมีทิศไปทางขวานะคะ การหาแรงลัพธ์ในลักษณะที่ 2 นะคะ ก็จะเกิดขึ้นเมื่อเวกเตอร์ที่กระทำต่อวัตถุมีทิศทางตรงข้ามกัน ฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ที่มีขนาดเท่ากัน ผลของขนาดของเวกเตอร์ย่อยที่กระทำต่อวัตถุ และมีทิศทางไปทางเดียวกันกับเวกเตอร์ที่มีขนาดมากกว่านะคะ ยกตัวอย่างเช่น เด็กชายแดงออกแรงดึงกล่องไปทางขวาด้วยแรง 30 นิวตัน เด็กชายดำออกแรงดึงกล่องไปทางซ้ายด้วยแรง 20 นิวตัน จะได้แรงลัพธ์เป็นดังนี้นะคะ จากโจทย์สามารถนำมาเขียนแรงย่อยได้เป็น เด็กชายแดงออกแรงดึงกล่องไปทางขวาด้วยแรง 30 นิวตัน จากนั้นเด็กชายดำออกแรงดึงกล่องไปทางซ้ายด้วยแรง 20 นิวตัน ซึ่งนักเรียนจะสังเกตว่าทั้งสองคนนี้ออกแรงในทิศทางตรงข้ามกันนะคะ ฉะนั้นเราจะเขียนแรงย่อยได้ว่า F1 ซึ่งมีทิศไปทางขวา มีค่าเท่ากับ 30 นิวตัน F2 มีทิศไปทางซ้าย มีค่าเท่ากับ 20 นิวตัน การหาแรงลัพธ์นะคะ ก็จะนำ F1 มาลบกับ F2 เมื่อแทนค่าไปแล้ว ก็จะได้เท่ากับแรงลัพธ์เท่ากับ F1 ก็คือ 30 ลบด้วย F2 ก็คือ 20 ทำให้ได้แรงลัพธ์ในการดึงกล่องครั้งนี้เท่ากับ 10 นิวตัน ดังนั้นนะคะ แรงลัพธ์จะมีขนาด 10 นิวตัน และกล่องจะเคลื่อนที่ไปทางขวา ก็เนื่องจากว่าเด็กชายแดงออกแรงดึงมากกว่าเด็กชายดำค่ะ ตัวอย่างที่ 2 นะคะ เด็กชายแดงออกแรงดึงกล่องไปทางขวาด้วยแรง 30 นิวตัน เด็กชายดำออกแรงดึงกล่องไปทางซ้ายด้วยแรง 20 นิวตัน แต่ข้อนี้มีเพิ่มเด็กชายเขียวนะคะ มาช่วยเด็กชายดำดึงกล่องด้วยแรง 15 นิวตัน จะได้แรงลัพธ์เป็นดังนี้นะคะ จากโจทย์นะคะ เราจะสังเกตว่าเด็กชายแดงออกแรงดึงไปทางขวา 30 นิวตัน เด็กชายดำออกแรงดึงไปทางซ้าย 20 นิวตัน และเด็กชายเขียวมาช่วยเด็กชายดำดึงกล่องนะคะ อีก 15 นิวตัน ฉะนั้นนำแรงย่อยทั้งหมดมาเขียนได้ดังนี้ F1 เท่ากับ 30 มีทิศไปทางขวานะคะ ส่วน F2 มีแรงเท่ากับ 20 นิวตัน และมีทิศไปทางซ้าย ส่วน F3 มีแรงเท่ากับ 15 นิวตัน และมีทิศไปทางซ้าย เมื่อเราเขียนแรงย่อยแล้ว เราจะนำแรงย่อยทั้งหมดมารวมกันได้เป็น แรงลัพธ์เท่ากับ F1 ลบด้วยวงเล็บ F2 บวกด้วย F3 เนื่องจากว่า F2 และ F3 มีทิศทางไปในทางเดียวกัน ฉะนั้นเราจึงต้องนำแรงที่มีในทิศทางเดียวกันมาบวกกันก่อนนะคะ เราสามารถแทนค่าได้เป็น F1 เท่ากับ 30 ลบด้วยวงเล็บ F2 ก็คือ 20 บวกกับ F3 ก็คือ 15 จากตัวอย่างนะคะ นักเรียนจะสังเกตว่านักเรียนจะรู้ได้ยังไงว่าจะเอาเวกเตอร์มาบวกหรือมาลบกัน ดูง่ายๆค่ะ ถ้าออกแรงไปในทางทิศเดียวกันก็บวกกัน แต่ถ้าออกแรงตรงข้ามกันก็นำมาลบกัน เมื่อแทนค่าแล้วผลลัพธ์ที่ได้ก็คือจะได้แรงลัพธ์เท่ากับ 5 นิวตัน ดังนั้นแรงลัพธ์จะมีขนาด 5 นิวตัน และกล่องจะเคลื่อนที่ไปทางซ้ายค่ะ ต่อไปมาดูลักษณะสุดท้ายของการคำนวณหาแรงลัพธ์นะคะ ก็คือถ้านำเวกเตอร์ 2 เวกเตอร์มาทำมุมตั้งฉากกัน ซึ่งการทำมุมตั้งฉากนี้นะคะ เราจะต้องอาศัยทฤษฎีบทพีทาโกรัสในหลักทางคณิตศาสตร์นะคะ ยกตัวอย่างเช่นครูมีเวกเตอร์ A กับเวกเตอร์ B ซึ่งต่อกันในลักษณะแบบนี้ ฉะนั้นเวกเตอร์ลัพธ์ที่ได้ก็จะได้เป็นแบบนี้ใช่ไหมคะ ฉะนั้นนักเรียนจะเห็นว่ามันทำมุมตั้งฉากกัน เราสามารถหาแรงลัพธ์ได้จากทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ มีทฤษฎีว่า AC ยกกำลังสองนะคะ หรือแรงลัพธ์นั่นเองเท่ากับ AB ยกกำลังสองซึ่งก็คือเวกเตอร์ A ซึ่งลากจาก A ไป B นะคะ บวกด้วย BC ยกกำลังสองซึ่งก็คือจากหางของเวกเตอร์ B ไปยังหัวเวกเตอร์ B ก็จะเป็น BC นะคะ หรืออีกอย่างหนึ่งจะเขียนในรูปแบบของ R ยกกำลังสองก็คือแรงลัพธ์เท่ากับเวกเตอร์ A หรือ A ยกกำลังสองบวก B ยกกำลังสองนะคะ หรือสามารถเขียนในรูปแบบของรากที่ 2 ได้เป็น r เท่ากับรากที่ 2 ของ a ยกกำลังสองบวก b ยกกำลังสองค่ะ ตัวอย่างเช่นนะคะ จงหาเวกเตอร์รวมตามรูปต่อไปนี้ ครูมีเวกเตอร์ a 10 นิวตันไปทางขวานะคะ และเวกเตอร์ b 4 นิวตันชี้ขึ้นด้านบน จากภาพนะคะเป็นการรวมเวกเตอร์แบบหางต่อหาง ฉะนั้นการหาเวกเตอร์ลัพธ์เราก็ต้องลากลูกศรจากหางเวกเตอร์ตัวที่ 1 ไปยังหัวเวกเตอร์ตัวที่ 2 นะคะ ซึ่งจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากพอดี จากโจทย์นะคะ เมื่อเวกเตอร์ตั้งฉากกัน ฉะนั้นเราจึงใช้ทฤษฎีบทพีทาโกรัสนะคะ โดยใช้ความสัมพันธ์ระหว่างด้านทั้ง 3 ของสามเหลี่ยมมุมฉากตามทฤษฎีบทพีทาโกรัส ได้ว่า r กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะคะ หรือ r เท่ากับรากที่ 2 ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง เมื่อแทนค่าจะได้เท่ากับ r เท่ากับรากที่ 2 ของ 10 ยกกำลังสองบวกด้วย 4 ยกกำลังสองนะคะ ฉะนั้นเมื่อหาค่าของยกกำลังสอง 10 ยกกำลังสองจะเท่ากับ 100 บวก 4 ยกกำลังสองจะเท่ากับ 16 ทำให้บวกกันได้รากที่ 2 ของ 116 ซึ่งเมื่อถอดรากที่ 2 ออกหรือหาค่ารากที่ 2 ออก จะมีค่าเท่ากับ r เท่ากับ 10.77 นิวตัน นั่นก็คือผลของแรงลัพธ์นะคะ ตัวอย่างสุดท้ายนะคะ ครูมีเวกเตอร์ A นะคะ 4 นิวตัน และก็มีเวกเตอร์ B 3 นิวตัน เป็นลักษณะดังภาพนะคะ การหาเวกเตอร์ลัพธ์ เราก็ต้องลากลูกศรจากหางเวกเตอร์ตัวที่ 1 ไปยังหัวเวกเตอร์ตัวที่ 2 นะคะ ซึ่งจะได้เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉากพอดี แล้วเราก็ใช้ความสัมพันธ์ระหว่างทฤษฎีบทพีทาโกรัสของด้านทั้ง 3 ของสามเหลี่ยมมุมฉากนะคะ จากสูตรนะคะ r กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง ฉะนั้น r เท่ากับรากที่ 2 ของ a กำลังสองบวก b กำลังสอง แทนค่า a กับ b จะได้เป็น 4 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 16 บวก 3 ยกกำลังสองมีค่าเท่ากับ 9 ฉะนั้นเมื่อบวกกันแล้วนะคะ จะมีค่าเท่ากับ r เท่ากับรากที่ 2 ของ 25 ซึ่งเมื่อหาค่าของรากที่ 2 ของ 25 จะได้เท่ากับ 5 นิวตันค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับความรู้วิธีการหาแรงลัพธ์โดยวิธีการคำนวณไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ครูหวังว่านักเรียนจะสามารถนำความรู้นี้ไปทำแบบฝึกหัดได้นะคะสำหรับวันนี้ครูขอฝากความรู้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ